หลายคนสอบถามมาครับว่ามันมีแอปหรือว่ามันมีเจ้าไหนเนี่ยที่ให้เราเบิกเงินเดือนล่วงหน้า หรือว่ายืมเงินเดือนตัวเองล่วงหน้าได้มีจริงเหรอ ต้องขอตอบว่ามันมีจริงครับผม แล้ววันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเจ้านี้กันนะครับ ยี่ห้อในวันนี้นะครับ เขาเป็นอีกเจ้าหนึ่งที่ให้เรายืมเงินเดือนตัวเองล่วงหน้าได้ หรือเรียกว่าเบิกเงินเดือนตัวเองล่วงหน้าได้ครับผม ซึ่งเขาจะมาในรูปแบบแอปนะครับ แอปกึ่งเว็บไซต์นะครับ ไม่ใช่แอปพลิเคชันที่เราดาวน์โหลดใน iOS หรือ Android นะครับ ซึ่งเขาก็จะมีเพจของเขาด้วยครับผม ตั้งแต่ผมรู้จักเจ้านี้มานะ ก็ถือว่าน่าเชื่อถือระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าเขาจะไม่ได้ให้บริการในรูปแบบสินเชื่อนะครับ เพราะว่าไม่ได้เป็นการกู้นะครับ แต่เป็นการยืมนะครับ การเบิกเงินเดือนตัวเองล่วงหน้านะครับ ยังไงมาฟังกันในคลิปนี้ครับ เข้ามาแล้วนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามรูปกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ นี่ครับผมใครคุ้นหน้าคุ้นตากันบ้างครับ เพจฟินนะครับ เพจฟินก็ F I N N นะครับผม ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมีให้ความรู้หลากหลายเลยนะครับ นอกจากที่ให้บริการยืมเงินเดือนตัวเองล่วงหน้าแล้วนะครับ นี่เลยนะครับ โอ้โห มีอัปเดตหลากหลายเลย ตัวนี้นะครับเขาก็บอกว่าภาระหนักกลายเป็นเบาแค่มายืมฟินนะครับ ไม่มีดอกเบี้ย หากผ่านธนาคารได้ตรงนะครับ ได้เงินไปหมุนนะครับ ได้เงินไวทันใช้แน่นอนครับ วงเงินเขาก็ไม่ได้มากได้มายนะครับ แต่ก็น่าจะช่วยให้มนุษย์เงินเดือนหลายๆคนเนี่ยพ้นช่วงที่ยากลำบากในช่วงหนึ่งไปได้นะครับผม นี่ครับเพจเขาก็จะมีการให้ความรู้สาระอะไรหลากหลายเลยนะครับ ใครสนใจก็ลองเข้าไปดูที่เพจของเขาได้นะครับ เพจฟินนะครับ รูปหมาจิ้งจอกนี่เองนะครับผม ยังไงลองมาฟังนะครับ สาระของการยืมเงินเดือนตัวเองล่วงหน้า หรือเบิกเงินเดือนตัวเองล่วงหน้าสูงสุด ห้าพัน บาทของฟินเขาในคลิปนี้กันต่อครับ และสำหรับวันนี้นะครับเราจะพูดถึงยี่ห้อนี้นะครับฟินครับ ตัวนี้ก็คือแอปที่สามารถเบิกเงินเดือนล่วงหน้านะครับ สูงสุดได้ถึง ห้าพัน บาท โดยที่ถ้าคุณเข้าข่ายคุณสมบัติเขานะ ตัวนี้ยืมเงินเดือนล่วงหน้าได้สูงสุด ห้าพัน บาทใช่ไหมแล้วก็ไม่มีดอกเบี้ยนะครับ ก็คือดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นี่เองนะครับแต่จะมีการให้ทิปครับหรือ tips นี่เองนะครับ จะให้ทิปหรือเปล่านะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับ ให้ก็ได้ไม่ให้ก็ได้นะครับ เริ่มต้นที่หลายคนนะครับถามมาเกี่ยวกับยี่ห้อฟินตัวนี้นะครับ ปัจจุบันนะต้องอย่าสับสนกันเลยนะ จะมีฟินแอปใช่ไหมครับ ก็คือตัวที่จะพูดวันนี้นะครับ แล้วก็จะมีแอปฟินฟินมันนี่นะครับแล้วก็จะมี Refin ด้วยนะครับผม สาม ตัวนี้นะครับจะมีคำว่าฟินเหมือนกันนะครับ แต่จะบอกว่า สาม ตัวนี้เนี่ย สาม ตัวนี้เนี่ยคนละยี่ห้อกันเลยนะครับ คนที่อาจจะรู้จักยี่ห้อฟินที่เป็นรูปหมาจิ้งจอกมาอยู่แล้วนะครับ ก็จะมาถามผมครับว่ามาขอลิงก์ที่ถูกต้องนะครับ เพื่อจะไปเข้าดูข้อมูลหรือว่าไปสมัครครับผม ก็จะมีลิงก์สำหรับเข้าไปที่แอปเขาเหมือนกันครับ อันนี้เขาจะสะกดว่า แอป ดอท ฟิน แอป ดอท คอม นะครับผม ตัวนี้จะเป็นลิงก์ใหม่ล่าสุดของเขาครับและตัวนี้นะจะไม่ได้ออกแนวสินเชื่อ เพราะเขาไม่ได้จดทะเบียนแบบสินเชื่อ แต่เป็นให้บริการยืมเงินเดือนตัวเองล่วงหน้าสูงสุด ห้าพัน บาทนะครับ ฉะนั้นรายชื่อบริษัทของเขาจะไม่ได้เข้าข่ายอยู่ในรายชื่อบริษัทที่ถูกรับรองโดยธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่ากระทรวงการคลังนะ เพราะว่ามันเป็นแบบคนละประเภทกันนะครับแต่ว่าเขาจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ หลายคนอาจจะรู้จักอยู่แล้วนะครับ แต่คลิปวันนี้นะครับเราจะพูดถึงเขาตัวฟินนี้ในแบบที่เจาะเข้าประเด็นนะครับ ประเด็นแรกเลยนะครับ ใครที่เป็นลูกค้าใหม่ หรือว่าเคยได้ยินแล้วนะครับ อยากรู้จักเขาเพิ่มเติมนะครับ แล้วทำยังไงถึงจะสมัครได้นะครับ มาดูคุณสมบัติเขากัน เขาว่าไว้อย่างนี้นะครับ คุณอยากใช้ฟินนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าตัวเองมีคุณสมบัติที่สามารถสมัครได้หรือเปล่านะครับลองอ่านคุณสมบัติจากโพสต์นี้ดูเนี่ยผมอ่านให้ฟังนะครับหนึ่งนะครับ คุณจะต้องเป็นพนักงานประจำมาแล้ว สี่ เดือนนะครับสองนะครับ ตัวนี้เบิกเงินเดือนตัวเองล่วงหน้าได้ก่อนวันเงินเดือนออกนะครับสองถึงสิบห้า วันครับผมสามนะครับ ได้รับเงินเดือนจากธนาคารที่เป็น partner ของฟินเขานะครับ ไม่ว่าจะเป็นธนาคารกรุงศรี ธนาคารกรุงไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารกรุงเทพ แล้วก็ธนาคารกสิกรไทยเห็นไหมครับ เป็นธนาคารที่ดังๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วข้อสี่นะครับ มีธนาคารออนไลน์ mobile banking นะครับ ส่วนมากเงินเดือนเราเข้าธนาคารไหน เราจะมี mobile banking ธนาคารนั้นอยู่แล้ว ถูกไหมครับ คุณสมบัติข้อสุดท้ายที่เขาว่าไว้นะ ข้อห้า คือต้องกดยินยอมนะ ให้แอปฟินเขาเนี่ยหักเงินอัตโนมัติในวันที่เงินเดือนออกนะครับข้อนี้นะครับ ในมุมถ้าคุณเป็น user ผู้ใช้งานนะครับ โอเค คุณก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมและตัดสินใจนะครับ ว่าคุณจะยอมหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ยอมก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าคุณยอมคุณก็เชื่อมบัญชี ให้เขาหักเงินที่คุณยืมเข้าไปล่วงหน้านะครับ ในวันที่เงินเดือนออกนะครับ มันก็ฟินฟินกันนะครับผม เพราะเราเอาตังค์เขามาเขาก็หักคืนไปนะครับ ขยายความเพิ่มเติมนิดนึง เจ้าแอปฟินที่เป็นรูปสุนัขจิ้งจอกนี่แหละ เขานิยามตัวเองว่าเขาคือเพื่อนแท้ยามช็อตเป็นบริษัทที่จดทะเบียนกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะครับ อย่างถูกต้องตามกฎหมาย รวมทั้งมาพร้อมกับฟังก์ชันนะครับ ช่วยบริหารบัญชีรายรับรายจ่ายให้คุณได้ด้วยนะครับ และเงื่อนไขก็เป็นไปตามที่บริษัทเขากำหนดนะครับ และถัดมาอย่างที่บอกนะ ตัวนี้เขาบอกว่าดอกเบี้ยของเขาไม่มีนะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แต่อาจจะมีการให้ทิปให้ทิปเนี่ยครับ หลายคนอาจจะไม่เข้าใจว่ายอดทิปคืออะไรนะครับ และทำไมลูกค้าต้องให้ทิปกับทางฟิน วันนี้เขาจะมาไขคำตอบกันนะครับเขายกตัวอย่างนะครับ เวลาเราไปร้านอาหารต่างๆนะครับ ที่ไม่มี service charge นะครับ ลูกค้าบางท่านนะครับ อาจจะมีการให้ทิป หรือว่าเรียกว่าทิปนี่แหละ กับพนักงานตามความพึงพอใจใช่ไหมครับ ก็เช่นเดียวกับบริการของทางฟินเขานี่แหละครับ เพราะของเขาไม่มีดอกเบี้ย ไม่มีค่าบริการแรกเข้า ดังนั้นลูกค้าก็สามารถเลือกให้ทิปตามความสมัครใจนะครับ เพื่อสนับสนุนเขา เพื่อให้เขาได้ดูแลลูกค้าในทุกๆเดือนได้ครับ และที่สำคัญนะครับ การให้ทิปไม่มีการบังคับจำนวน แต่จะมีจำนวนที่แนะนำเป็นขั้นๆไว้นะครับ เลือกใส่จำนวนเองได้เลยนะครับ ตั้งแต่ ศูนย์ บาท มาดูขั้นตอนการให้ทิปกันนะครับ ขั้นแรกนะครับ ในตอนที่เรากดถอนเงินนะครับ เราก็กรอกข้อมูลรายละเอียดนะครับจำนวนเงินที่เราต้องการ สถานะการทำงานนะครับ รวมถึงวันที่รับเงินเดือนให้ครบถ้วน ถัดมานะครับ ในส่วนของจำนวนทิป จะมีจำนวนแนะนำขึ้นมา สาม จำนวน ถ้าหากลูกค้าพอใจในจำนวนที่เขาแนะนำก็สามารถเลือกกดจำนวนนั้นๆให้กับทางฟินเขาได้เลยนะครับแต่ถ้าหากนะครับเราต้องการกำหนดจำนวนด้วยตัวเราเองให้กดคำว่าเลือกจำนวนทิปแล้วระบบนะครับก็จะให้ลูกค้าหรือว่าเราเนี่ยใส่ตัวเลขได้เองนะครับตั้งแต่ศูนย์หรือว่าจะเลือกกดไม่ให้ทิปก็ได้เช่นกันครับโดยที่เขาหมายเหตุไว้นะว่าจำนวนทิปเนี่ยไม่ได้มีผลต่อจำนวนยอดเบิกในครั้งถัดไปหรือว่าสิทธิ์การใช้งานในครั้งถัดไปนะครับแต่ตัวนี้ก็ใช้วิจารณญาณกันเอาเองนะครับผมหลายคนที่ใช้แล้วจริงหรือเปล่าหรืออะไรยังไงคอมเมนต์กันให้ท่านอื่นได้ทราบด้วยนะครับแล้วก็ประเด็นสุดท้ายในวันนี้นะครับหลายคนที่ใช้งานอยู่แล้วนะครับอาจจะเจอปัญหานี้บ้างนะครับเขาก็มาเคลียร์ให้เราเข้าใจไว้ตรงนี้ครับลูกค้าหลายคนนะครับอาจจะติดปัญหาเกี่ยวกับยอดเบิกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการใช้งานมาหลายเดือนแล้วนะครับแต่ยอดไม่เพิ่มถูกลดยอดนะครับอยากกลับมาใช้ยอดเบิกตามเดิมนะครับวันนี้นะครับทางฟินเขามาบอกสามวิธีการรักษาเครดิตเพื่อเพิ่มโอกาสเพิ่มยอดในอนาคตนะครับข้อแรกนะครับใช้งานอย่างต่อเนื่องนะครับเขาบอกว่าถ้าหากลูกค้ามีการใช้งานอย่างต่อเนื่องเป็นลูกค้าระดับยอดเยี่ยมของเขาเนี่ยโอกาสการเพิ่มยอดก็จะมีมากขึ้นไปด้วยครับแล้วข้อสองนะครับรักษาเครดิตการชำระยอดให้ตรงต่อวันกำหนดชำระเสมอนะครับและวิธีการที่ปกติคือทางเราจะต้องหักชำระอัตโนมัติได้สำเร็จนะครับผมแม้ว่าลูกค้านะครับจะชำระด้วยตนเองในวันเดียวกันแต่ไม่ใช่การหักยอดชำระโดยปกติส่วนนี้นะครับเขาถือว่าก็มีความเสี่ยงนะครับถือเป็นการผิดนัดชำระได้เช่นกันนะครับในส่วนของข้อนี้นะครับมีความเป็นไปได้นะครับตรงที่ว่าบางคนอาจจะหัวหมอไงดึงเงินออกไปก่อนวันที่เขาตัดยอดนะครับแล้วก็ค่อยจะใส่เงินไปให้เขาตัดยอดในตอนหลังนะครับผมตัวนี้ก็จะถือเป็นความเสี่ยงในการผิดนัดชำระเขานะครับก็ทำให้ถูกลดโอกาสในการเพิ่มยอดหรือว่าเป็นลูกค้าเขาในรอบถัดไปครับและสุดท้ายนะครับเขาก็ฝากมาบอกว่าสามารถติดตามกิจกรรมต่างๆของเขานะครับผ่านหน้าเพจ Facebook ก็คือเพจที่ผมบอกไปตอนแรกนี่แหละครับหรือว่าทาง ไลน์ ของฟินเขาก็ได้นะครับใครจะแอดไลน์หรือว่าเข้าไปที่แอปเขานะครับยังไง Pepper แนะนำว่าเข้าไปที่หน้าเพจของแท้ของเขาให้เรียบร้อยนะครับแล้วจะมีรายละเอียดช่องทางการติดต่อที่ถูกต้องทั้งหมดอยู่ในนั้นครับเขาบอกเขาจะมีกิจกรรมนะครับส่งเสริมการใช้งานให้ลูกค้าได้ร่วมสนุกนะครับพร้อมกับเครดิตวงเงินเบิกเพิ่มเรื่อยๆนะครับสามารถติดตามเขาได้ที่หน้าเพจเขาครับหวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับคนที่เป็นพนักงานประจำแล้วติดเครดิตบูโรนะครับยังไงก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมและตัดสินใจนะครับคุณอาจจะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับแอปฟินก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ระวังถูกมิจฉาชีพสวมรอยยี่ห้อนี้นะครับมันจะต้องไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับในการสมัครนะครับผมนอกจากว่าเราจะพึงพอใจแล้วให้ทิปเขาเองครับประมาณนี้ครับเป็นยังไงบ้างครับนี่แหละครับยี่ห้อฟินนะครับผมฟินที่หลายๆคนถูกใจนะครับหลายๆคนได้ยืมเงินล่วงหน้าจริงๆนะครับผมแล้วก็เป็นลูกค้าเขาอยู่ผมดูแล้วก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับยังไงใครได้สัมผัสยี่ห้อฟินเขาแล้วนะครับเบิกเงินเดือนตัวเองล่วงหน้านะครับสูงสุด ห้าพัน บาทนะครับ ลองแชร์ประสบการณ์ของคุณนะครับ ใต้คลิปนี้ให้เพื่อนๆได้ทราบหน่อยนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามรูปกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ ใครกดแล้วขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับผม